กรรมบันดาลตอนชีวิตจ่าณรงค์ เรื่องราวที่จะกล่าวถึงเพื่อให้ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่ท่านทั้งหลายต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อห้าสิบกว่าปีก่อน ซึ่งเป็นสมัยที่มีผู้กว้างขวางอยู่มากหน้าหลายตา แต่ที่สุดก็ได้รับกรรมไปตามๆกันแล้วตามกฎแห่งกรรม ดังแล้วย่อมดับไม่มีอะไรจะอยู่ค้ำฟ้าได้เกียรติยศชื่อเสียงความสุขความทุกข์ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งสิ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้นานเลย มีทหารกล้าผู้หนึ่งเขาชื่อจ่าณรงค์มีชีวิตที่กรำอยู่กับปืนในป่าดงพงไพรอย่างทรหดอดทนเป็นที่สุด เขาผ่านการต่อสู้ชนิดต่างๆมามากมาย และไม่เคยแพ้ความตรากตรำของชีวิตนานนับสิบปีนั้นทำให้เขาแกร่งทั้งจิตใจและร่างกาย เป็นคนที่มีนิสัยใจคอดีมีคุณธรรมและซื่อตรงมาก แต่เขาจะผิดหรือถูกท่านลองฟังเรื่องของเขาต่อไปและใช้วิจารณญาณดูเอาเอง เมื่อคนดังมีมากผู้กว้างขวางเต็มเมืองเวลานั้นเขาได้เข้าร่วมมือกับตำรวจยังไม่หวั่นเกรงอิทธิพลผู้ใด โดยปราบเหล่าอธรรมให้ย่อยยับสิ้นชื่อไปหลายคน แม้การกระทำเยี่ยงเขานี้จะถูกเหล่าร้ายห้ำหั่นอย่างหนักแต่เขาก็ฆ่าคนตายไปมากแล้ว เช่นบางคนถูกฟันคอจนเกือบขาดก็มีแต่เขาก็ไม่หวั่นยังคงยืนหยัดเข้ารับหน้าที่นี้ด้วยความเต็มใจ เขาไม่เคยทำคนดีแต่เขาก็ต้องโหดกับคนชั่วอย่างทารุณที่สุดเช่นกัน เพราะถือว่าชีวิตต่อชีวิตถ้าเขาแพ้ก็ตาย เขาจึงต้องเหี้ยมให้เหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งและไม่เคยทำร้ายคนมือเปล่าไม่ลอบกัดข้างหลังเอากันซึ่งหน้าเลยกระทืบอีกฝ่ายจมดิน ทั้งเตะต่อยชกตีทุกวิถีทางเอาจนถึงกับกระอักเลือดลุกไม่ขึ้นนั่นแหละอีกฝ่ายจึงจะสยบเงียบหายไปจากความชั่วร้ายเป็นนานไม่กล้าโผล่ขึ้นมากวนเมืองอีกต่อไป ด้วยครามเกรงในความเก่งกล้าเอาตายของจ่าณรงค์ซึ่งเขาเคยสู้มือเปล่ากับอีกฝ่ายที่มีมีดคมกริบอยู่ในมือและแข็งแกร่งปานกันจ้วงแทงก็ยังไม่ปราณีอย่างมันมือ ทำให้เขาต้องสู้อย่างทรหดที่สุด เขาโค่นศัตรูจนล้มลงมือข้างที่ถือมีดคอยจ้องแทงเขาอยู่นั้นเขาถูกกระทืบด้วยท็อปบูททหารจนมือนั้นแหลกยับลงกับดิน นอนดิ้นเร่าเร่าร้องครวญอยู่ด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดแสนทรมานเขาได้ปราบเหล่าร้ายไฟอธรรมจนชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือและเป็นที่ชื่นชอบแก่กรมตำรวจยิ่งนัก ในเวลานั้นซึ่งเป็นเวลาที่บ้านเมืองชุกชุมไปด้วยผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพลมืดสามารถจะสั่งฆ่าใครก็ได้ แต่เขาได้สร้างความสุขให้แก่สังคมและบ้านเมืองขึ้นมาแล้วทั้งทั้งที่จ่าณรงค์เป็นคนดีไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยด้วยเรื่องใดๆแต่ผลของกรรมย่อมมีอยู่จึงเป็นความดีที่ตั้งอยู่บนความชั่วนั่นเองซึ่งเขากระทำการที่ผิดบาปในศีลข้อหนึ่งกรรมนั้นจึงตามสนอง แต่ถึงอย่างไรความดีที่ทำก็ไม่สูญยังได้ติดตามปกป้องคุ้มครองคอยช่วยเหลือเขาไว้ไม่ถึงซึ่งชีวิต เมื่อห้าปีที่ผ่านมานี้จ่าณรงค์ซึ่งลาออกจากราชการทหารแล้วได้ไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตำแหน่งขับรถแทรกเตอร์ซึ่งเป็นงานหนักเงินเดือนแพง ทุกสัปดาห์เขาจะต้องเอารถออกล้างแก้เครื่องซ่อมรถเป็นประจำ เพราะเขาเคยเป็นทหารช่างมาก่อนจึงชำนาญในการนี้ทุกอย่างทำให้เขาเป็นที่พอใจนายจ้างฝรั่งมาก ในโรงเก็บรถอันกว้างขวางใหญ่โตนั้นย่อมเต็มไปด้วยน้ำมันจากการซ่อมรถแก้เครื่องอยู่ตลอดเวลาพื้นจึงมีแต่น้ำมันไปทั่วบริเวณอันกว้างใหญ่นั้น น่าแปลกไหมท่านทั้งที่เขาชำนาญในหน้าที่นี้เป็นอย่างดีมานานแต่หลายครั้งที่เขาเอาค้อนหนักสิบสองปอนด์ตีลงไปโดยแรงบนตีนตะขาบรถแทรกเตอร์เพื่อล้างเครื่องแก้เครื่องนั้นค้อนหนักสิบสองปอนด์นั้นจะตีลงไปบนนิ้วหัวแม่มือเขาโดยแรงทุกที เป็นอยู่เช่นนี้หลายครั้งนิ้วหัวแม่มือของเขาแหลกแล้วแหลกอีกจนแทบจะไม่เป็นนิ้วมือคนอยู่แล้ว เขาต้องพันผ้าก๊อซไว้ตลอดเวลาขณะทำงานและแน่นอนผ้าก๊อซนั้นย่อมจะชกด้วยน้ำมันจากการทำงาน และแล้วกรรมนั้นก็มาถึงซึ่งสุดแสนร้ายกาจเพียงใดท่านผู้ฟังโปรดนึกถึงภาพเอาเองณบัดนี้ ชั่วขณะหนึ่งหลังจากที่เขาวางมือจากงาน และลงนั่งรถเพื่อสูบบุหรี่ ทันใดนั้นด้วยอำนาจของเคราะห์กรรมลมได้พัดกรรโชกแรงขึ้นวูบหนึ่งและจากวูบเดียวนั่นเองทำให้ไฟจากบุหรี่กระเด็นไปตกลงบนผ้าก๊อซชุ่มน้ำมันที่พันมืออยู่ไฟได้ลุกพรึบขึ้นอย่างรวดเร็ว สุดวิสัยเขาหรือใครจะดับได้ไฟได้ไม่ลามไปถึงมือเขาอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพื่อน เจ็ดถึงแปด คนที่วิ่งมาที่เขาแต่ทุกคนก็ล้วนมีมือและเสื้อผ้าที่เปื้อนน้ำมันด้วยกันทั้งนั้น ช่วยอะไรไม่ได้เลยพื้นก็นองไปด้วยน้ำมันเขาต้องกัดฟันนั่งชูมือคอยปัดให้แขนเสื้อตกลงโคนแขน จะได้ไม่เป็นเชื้อเพลิงเผาตัวทั้งเป็นในขั้นต่อไป เพราะมือข้างที่เหลือของเขาก็เปื้อนน้ำมันซึ่งจะนำไปช่วยอีกข้างอย่างใดไม่ได้แล้วความทรหดอดทนของเขามีเท่าใด ได้นำออกมาช่วยใจตัวครั้งนี้อย่างสุดชีวิตเพราะใจเขามันจะดับดิ้นลงไปอยู่ทุกขณะ ด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนร้ายกาจนั้น หลายคนร้องไห้สงสารเขาทุกคนยืนดูอยู่อย่างเจ็บช้ำที่ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลย เพื่อนฝูงได้รีบเข้าอุ้มเขาส่งโรงพยาบาลในทันทีซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำประเทศนั้นนายแพทย์ได้ทำต่อคนไข้อย่างไม่ปราณีปราศัยตามแบบฉบับของเขา โดยใช้เหล็กเครื่องมือแพทย์ขูดรูดเอาเศษเนื้อที่เหลือติดอยู่ออกให้หมดเพื่อล้างแผลและใส่ยาทำเอาคนไข้แทบจะขาดใจตายไปทุกครั้ง นายจ้างฝรั่งของเขาสุดที่จะทนดูต่อไปได้จึงได้พาตัวเขาออกจากโรงพยาบาลและได้พาไปรักษาตัวข้างนอก โดยใช้ยาโบราณที่พวกเดียวกันให้มารักษาอาการของเขาจึงค่อยดีขึ้น ถึงเพียงนี้แล้วยังมีหนำในสองสัปดาห์ต่อมาแขนข้างเดียวที่เหลืออยู่ของเขาซึ่งใช้งานได้และเขาต้องอาศัยแขนข้างเดียวนี้ช่วยตัวเล็กๆน้อยๆได้อยู่นั้นก็บังเอิญถูกประตูเหล็กกระแทกตีเข้าโดยแรง ได้รับความเจ็บปวดจนใช้งานไม่ได้อีกเขาต้องได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสยิ่ง เขานอนแซวอยู่คนเดียวคิดหมดอาลัยตายอยากในชีวิตแต่ก็ยังนึกปลอบใจตัวเองอยู่ว่าช่างเถอะเราหมดสิ้นแขนและมือแล้ว แต่เราก็ยังมีร่างกายตัวตนเหลืออยู่ชีวิตไม่สิ้นก็ดีแล้ว แต่อนิจจาเคราะห์กรรมเขายังไม่สิ้นจู่ๆขาทั้งสองข้างของเขาตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงโคนขาเกิดบวมเป่งขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุในสัปดาห์ที่สองนั่นเอง จ่าณรงค์ได้รับความเจ็บปวดทรมานเป็นสาหัสยิ่งเขาไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วในร่างกายนี้มันทำให้เขาขยับเขยื้อนลุกขึ้นไม่ได้อีกแล้ว ตลอดเวลาสองเดือนที่เขานอนป่วยอยู่นั้นมันทำให้เขาไม่ได้หลับนอนเพราะความเจ็บปวดรวดร้าวที่เหลือจะทนทานนั้น แต่ความที่เขาเป็นคนดีทำงานดีเป็นที่พอใจของนายจ้างและเขาเจ็บในหน้าที่ นายจ้างฝรั่งคนนั้นจึงได้ช่วยเหลือเขาตีราคาค่าเสียหายนิ้วมือเขาห้านิ้วคิดเป็นเงินไทยถึงหกแสนบาท แต่กรรมก็เข้าบันดาลอีกไม่ยอมให้เขาได้มีสุขจากเงินนั้นได้ทำหน้าที่เข้าขัดขวางทันทีเมื่อเงินที่นายจ้างขออนุมัติจากทางการตกมาได้เข้าไปรับได้ในวันที่สิบแปดเดือนนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นทางรัฐบาลของประเทศนั้นได้ทำการขับไล่พวกฝรั่งออกจากเมืองและเข้ายึดทรัพย์สินทั้งหมดไว้เป็นสมบัติของรัฐต่อไป เขาแทบจะล้มทั้งยืนความหวังสลายไปหมดสิ้นภายในชั่วพริบตาเดียว ทำไมเหตุการณ์นี้จึงไม่เกิดให้ช้าลงไปอีกเพียงวันเดียวเล่าทำไมจึงต้องเป็นอย่างนี้ เขาได้แต่ครางอยู่ในใจอย่างรันทดจ่าณรงค์ได้รับกรรมแล้วอย่างแสนสาหัสยิ่งและยังมีของแถมอีกด้วยอย่างมากมาย จากการกระทำของเขาเมื่อสามสิบปีก่อนโน้น แต่ด้วยกรรมดีอันเป็นอุปนิสัยติดตัวมาของเขาก็ได้เข้าทำหน้าที่คุ้มครองเขาแล้วเช่นกัน ซึ่งในระยะเวลาต่อมาเขาได้รอดพ้นและผ่านช่วงชีวิตนั้นๆมาได้ด้วยดี และกลับฟื้นคืนทุกส่วนที่ร่างกายเสียไปให้กลับเหมือนเดิมได้อย่างสมบูรณ์ เงากรรมมหึมายิ่งนักและจะติดตามเราอยู่เหมือนเงาตามตัว หรือดุจหมาไล่เนื้อที่มีกำลังแรงวิ่งและกวดเราอยู่ตลอดเวลาทันเมื่อไรเป็นต้องตะครุบกัดกินเราทันทีเมื่อนั้นเช่นกัน